ทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับที่เข้ามากดติดตาม กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ ให้กับ ช่องของผมทั้งสองช่องทางนะครับคือทาง YouTube ช่อง krunan Channel และทางแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์กับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ
Upbeat 5 ม.5 นะครับ หน้าที่ 77 กันต่อเลยนะครับ นั่นคือประเพณีที่ได้อธิบายไปหน้า 76 แล้วเมื่อกี้นะครับ ว่ามีประเพณีอะไรบ้างเกี่ยวกับการรับประทานอาหารนะครับ ก็ชื่อหัวเรื่องว่า Festival Food Calendar ก็คือปฏิทินนะครับ ประเพณีเกี่ยวกับอาหาร คำว่าปฏิทินหมายถึงว่าวันไหนบ้างนั่นเองนะครับ Food and festival go hand in hand, and there are hundreds of festivals around the world throughout the years. แปลว่านะครับเทศกาลอาหารนั้น go hand in hand ก็คือ สามารถที่จะ ไปเข้าถึงได้อะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ว่า go hand in hand ไปเข้าถึงได้ในร้านเทศกาลอาหารเหล่านั้น and there are hundreds of festivals แล้วก็มีเทศกาลอาหารนี่หลายพัน หลายพันประเพณีเลยนะครับนะทั่วโลก We have chosen a few of the more well-known ones and arranged them by month so that ดังนั้นนะครับเราก็เลยนำเฉพาะประเพณีที่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ แล้วก็จะบอก ไปในแต่ละเดือนไปเลยนะครับ ว่าเดือนไหนมีประเพณีอาหารอะไรที่เป็นที่นิยม So that ก็เพื่อว่า if you want to ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะไปนะครับนะ you can have a go at cooking some of the traditional dishes and specialty for each festival คุณก็สามารถที่จะไปร่วมประเพณีนี้นะครับ เพื่อชิมรสชาติอาหารพื้นเมืองนะครับ และก็ความพิเศษของแต่ละเทศกาลนี่ก็คือพาดหัวไว้อย่างนี้นะครับ มาดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมีนาคมนั้น on the 25th of January วันที่ 25 มกราคมนะครับ ในประเทศสกอตแลนด์ ประเทศสกอตแลนด์นะครับ celebrate the memory of its most famous poet Robert Burns เป็นการจัดประเพณีอาหารเพื่อที่จะระลึกนึกถึง นักกวีท่านหนึ่งนะครับของชาวฮอลแลนด์นะครับ ชื่อว่าโรเบิร์ตเบิร์น Scottish people enjoy a special dinner in which the main course is a dish called haggis. ผู้คนก็จะสนุกสนานนะครับกับการรับประทานอาหารจานอร่อยนะครับ main course อาหารจานหลัก ที่ประเพณีเขาเรียกว่า haggis haggis ก็คือเป็นเครื่องในของแพะของแกะนะครับนะ This is a sheep stomach นี่นะครับนะก็บอกว่าเป็นเครื่องในของ แพะนะครับนะ sheep Which is stuffed แปลว่ายัดไส้นะครับนะด้วยเนื้อนะครับ แล้วก็หัวหอมแล้วก็ oatmeal นะครับ ก็คือข้าวโอ๊ต In many countries around the world, Valentine's Day is celebrated on the 15th February. แล้วก็กล่าวถึงประเพณีอื่นต่อนะครับ ก็คือในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองวันแห่งความรัก People send each other cards. ผู้คนก็จะส่งการ์ดแสดงความรักซึ่งกันและกันนะครับ Chocolate and heart shaped biscuit แล้วก็ส่งช็อกโกแลตแลกให้ช็อกโกแลตกันนะครับ แล้วก็เป็นขนมปังเป็นรูปหัวใจนะครับนะ heart shapes. Couples go out for romantic meals and restaurant. ส่วนคนที่อยู่ในห้วงแห่งความรักกันนะครับนะหรือว่าคู่รักกันก็จะออกไปรับประทานอาหารตามภัตตาคารต่างๆ เพื่อความโรแมนติกนะครับ ก็คือเพื่อความน่ารักนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ว่าเป็นประเพณีอะไรบ้างเกี่ยวกับอาหาร ตามหนังสือนี้นะครับก็คือ May is the month when the people of Teramo, Italy celebrate Sagra della Virtù ตรงนี้ถ้าเกิดคุณครูอ่านผิดบ้างก็ขออภัยนะครับนะเพราะเป็นภาษาอิตาลี นั่นก็คือในเดือนพฤษภาคมนั้นเป็นเดือนที่ผู้คนชาวเมืองนะครับเทราโมในประเทศอิตาลีนั้นจะเฉลิมฉลองงานที่ชื่อว่านี้นะครับนะเผื่อว่าผิดนะครับนะ Sagra della Virtù อะไรสักอย่างนะครับ They prepare minestrone, a kind of thick soup made with a large number of winter and fresh spring vegetable. นั่นก็คือพวกเขาจะตระเตรียมอาหารชนิดหนึ่งนะครับนะตามประเพณีในอิตาลีที่เรียกว่าไมโซนนะครับ เป็นชื่ออาหารเฉพาะไปเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นซุปชนิดหนึ่งนะครับที่ทำจากผักนะครับนะที่สดในฤดูหนาวแล้วก็ในฤดูใบไม้ผลินั่นเอง เอามาทำอาหารไมโซนนี้นะครับ As part of the festival, much of the soup is traditionally served to the poor. แล้วก็เป็นการแบ่งปันนะครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วประเพณีนี้อาจจะนำเอาซุปพื้นเมืองเนี่ยนะครับนะไปจำแนกแจกจ่ายให้กับคนยากจน แล้วก็ประเพณี Midsummer นะครับ is celebrated on the 24th June in many countries in many different ways. วันที่ 24 เดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นประเพณี Midsummer นะครับ ซึ่งจะเฉลิมฉลองกันในหลาย ๆ ประเทศนะครับ และก็มีวิธีการเฉลิมฉลองที่แตกต่างกันไป In Finland นะครับในประเทศฟินแลนด์ and Sweden ในประเทศสวีเดนนั้นผู้คน make garlands with flower ก็จะทำ มาลัยนะครับ กับดอกไม้ทำมาลัยด้วยดอกไม้ Light a big bonfire นะครับ จุดคบเพลิงกองใหญ่เลย Dance traditional dance and eat lots of smoked and pickled fish แล้วก็เต้นรำทำเพลงกันนะครับ ตามวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิม แล้วก็รับประทานอาหารปลานะครับ ปลาอบควันแล้วก็ปลาดองนะครับนะ pickle fish ปลาที่ดองด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ ประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าเป็นอาหาร พื้นเมืองเขานะครับนะคุณครูก็ไม่เข้าใจละเอียดก็แปลประมาณนี้ ต่อไปเรามาดูในเดือน July นะครับ เดือนกรกฎาคมถึงเดือน September นะครับ เดือนกันยายน Independence Day is a big celebration in the United States and it takes place on the 4th of July. เป็นวันประกาศอิสรภาพนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นก็คือจัดขึ้นในวันที่ 4 เดือนกรกฎาคม Across the country there are firework displays and people enjoy barbecues and picnics. ก็จะจัดเฉลิมฉลองกันทั่วทั้งประเทศเลยนะครับผมผู้คนก็จะจุดดอกไม้คบเพลิง จุดดอกไม้ไฟนะครับ <laughs> ไม่ใช่คบเพลิง แล้วก็ผู้คนก็จะสนุกสนานด้วยการจัดเลี้ยงบาร์บีคิวแล้วก็ทำเลี้ยงปิกนิกกันนะครับ ทำปิกนิกกัน Popular foods include hamburgers, hot dogs, sandwiches, potato salad, baked beans and corn on the cob. อาหารที่เป็นที่โปรดปรานนะครับ หรือเป็นที่นิยมกันอย่างมากก็คนไทยก็รู้จักกันดีนะครับ นั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอกแซนด์วิชนะครับ สลัดมะเขือสลัดมะเขือเทศ ถั่วปิ้งย่างอบนะครับ แล้วก็ ข้าวโพดอบนะครับนะ Start by the last Caribbean population who live there. เริ่มต้นนะครับนะจาก ประชากรชาวแถบคาริเบียนนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นคนเริ่มประเพณีนี้ขึ้นมาก่อนนะครับนะ ต่อไปมาดูเดือน ตุลาคมและถึงเดือนธันวาคมกันนะครับ นั่นก็คือ on the very last day of October, people in the UK, Canada and the United States of America celebrate Halloween. ผู้คนในประเทศ อังกฤษประเทศแคนาดา และก็ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ จะเฉลิมฉลองประเพณีวันฮอลโลวีนนะครับ ใน วันท้ายๆของเดือนตุลาคม They dress up in a scary outfits and have party where they eat toffee apples and a wide variety of sweets and biscuits. พวกเขาจะสวมชุดนะครับที่ดูแล้วน่ากลัวนะครับ คือแต่งชุดให้คล้ายผีว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ และก็เลี้ยงเฉลิมฉลองจัดปาร์ตี้กัน ก็มีการ กินทอฟฟี่นะครับรับประทานแอปเปิลนะครับ และก็มีของหวานชนิดต่างๆ นานา ขนมปังต่างๆ นานามากมาย Bonfire Night also called the Guy Fawkes Night ไปพูดถึงประเพณีประเพณีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือประเพณีจุดคบเพลิงนะครับ ในตอนกลางคืนหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Guy Fawkes Night นะครับ Is a celebration that is unique to the UK ซึ่งเป็นประเพณีที่มีเฉพาะในประเทศอังกฤษเท่านั้นนะครับ It is celebrated on the 5th of November ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนนะครับ When people light a bonfire and let off firework ผู้คนก็จะก่อคบเพลิงกองใหญ่ขึ้นมานะครับ และก็จุดดอกไม้ไฟ They eat potato baked in ash of the fire พวกเขาก็จะปิ้งนะครับนะ เผือกนะครับ บนเตาถ่านบนถ่านนะครับนะก่อฟืนขึ้นมาแล้วก็เอาเผือกมาปิ้ง Cider toffee and a sticky cakes called pumpkin แล้วก็จะมีเค้กชนิดหนึ่งนะครับ เป็นเค้กพิเศษนะครับนะ เรียกว่า pumpkin นะครับ แล้วก็วันที่ the 31st of December is New Year's Eve อันนี้เป็นที่ทราบกันทั่วโลกนะครับนะก็คือวันสิ้นปีวันที่ 31 ธันวาคม ก็จะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ and the people in Scotland celebrate Hogmanay ผู้คนในประเทศสกอตแลนด์นะครับ ก็จะเฉลิมฉลองนะครับ เรียกประเพณีว่า Hogmanay นะครับ Hogmanay อาจจะออกเสียงไม่ตรงบ้างก็ขออภัยนะครับนะเป็นภาษาท้องถิ่น Parties last well into the early hour of the following days, with people eating traditional Scottish food such as shortbread and Dundee cake, as well as enjoying a traditional roast dinner. ผู้คนก็จะสนุกสนานใช้ระยะเวลายาวนานมากนะครับ คือต้องให้ถึงเที่ยงคืนนะครับ เพื่อจะถึงปีใหม่นะครับ วันที่1ของปีใหม่ก็คือหลังเที่ยงคืนของวันที่ 31 ผู้คนก็จะสนุกสนานด้วยอาหาร ชาวพื้นเมืองนะครับนะซึ่งเรียกว่าดันดี อาหารชื่อดันดีเหล่านี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีเค้ก ด้วยนะครับ พร้อมกันนั้นก็จะสนุกสนานด้วยการรับประทาน อาหารปิ้งย่างนะครับนะ roast dinner.
Perhaps you know of some traditional dishes that we haven't mentioned, or you might have some interesting recipe you would like to share. If you would like to hear from you, if so ตัวดีครับ we would like to hear from you. Please write to our usual address. แล้วก็สรุปท้ายคอลัมน์นะครับนะผู้เขียนบอกว่าเผื่อว่าบางทีผู้อ่านนะครับนะอาจจะมีประเพณีพื้นเมืองใด ๆนะครับ ที่เราไม่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าแล้วก็มีสูตรอาหารที่น่าสนใจที่จะนำมาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับนะกับคอลัมน์นี้ คุณก็เรานั้นรอฟังข่าวจากคุณอยู่ ดังนั้นคุณก็สามารถที่จะส่งข้อมูลมาได้ตามอีเมลปกติของเรานะครับนะที่ได้ให้ไว้ โอเคนะครับ นี่คือสำนวนการแปลของครูพี่นันนะครับ เป็นนั้นว่าหน้าที่ 77 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ